อย่างเนี้ยมีคำถามนะ ทำหน้าอกมาทำไมทั้งๆที่ใส่ชุดนี้ ก็ไม่ได้ใส่ชุดนี้ทั้งคืนป่ะกลางคืนฉันก็ไปเที่ยวไง
Hello everybody. My name is อรุณเบิกฟ้า นกกาโบยบินออกหากินละเริงแจ่มใส
สวัสดีค่ะภัทรมน โตเจริญนะคะ อายุ ยี่สิบหก ปี พนักงานกวาดถนนสำนักงานเขตจอมทองค่ะ เริ่มทำมาตั้งแต่ปี หกหนึ่ง เพิ่ง ห้า ปีเมื่อต้นเดือนกุมภาห้าปีแล้วจ้า ถามว่ายากไหม ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะมันดูยากนะ เพราะว่าหนึ่งเลยอ่ะกวาดขยะเฮ้ยกวาดขยะนะอะไรอย่างเงี้ย แต่พอทีเนี้ยเหมือนโลกมันเปิดแล้วอะคือใครก็ทำได้ มันก็แค่อาศัยตื่นเช้าบ้าง อะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่รอบใช่ ตากแดดที่หนึ่งอยู่แล้ว ตากแดดที่หนึ่งใช่ นี่กวาดนี่เลยตรงนู้น ประมาณหกโมงเช้าแล้วก็มีรถเก๋งมานี้เลยเทียบเลยนะเราคิดว่าเขาถามทางแน่เลย น้องเขาจะแบบน้องน้องเราก็แบบค่ะค่ะ น้องไปกับพี่ไหมเท่าไหร่แล้วแบบไปไหนคะแม่ไม่ต้องเล่นตัวขึ้นมาเถอะเรียกค่าตัวมาเลยเท่าไหร่เอาแล้วกูกวาดถนนอยู่ค่ะแบบหนูกวาดถนนพี่จนวินมอไซค์ขี่ตามมาเขาก็ไล่อะเหมือนไล่อะไปเลยน้องเขาทำงานน้องเขาไม่ได้มาขายอะไรอย่างเงี้ยแบบเออคือแบบมันมีอารมณ์เหรอวะถามจริงชุดเนี้ยเหรอสะท้อนแสงยังไม่ขยะเต็มเลยนะวันนั้นอะ
เรื่องกูมีกูมีคำถามอ่ะไม่ได้คำถามป้าเขาถามกูกูก็ยังหาคำตอบให้เขาไม่ได้แต่กูก็ตอบเขาเท่าที่ได้ ป้าถามว่า ทำไมทำไมต้องแต่งหน้า ทำไมต้องแต่งหน้าทำไมต้องทำเล็บเวลาถอนหญ้าเวลาถอนหญ้าทำหญ้าไม่กลัวเล็บพังหรอ
มันไม่ผิดบางทีอย่างเงี้ยเราศัลยกรรมมาใช่ป่ะเราเริ่มจากการตัดปากกระจับกระจูบก่อนทีนี้เสร็จปุ๊บคนก็จะแบบ ไม่น่าทำเลยอะของเก่าดีอยู่แล้วเธอทำทำไมของเก่ามันดีอยู่แล้วก็รู้ว่ามันดีแต่เราอยากสวยอีกไงเราสวยอีกไปอีกเวลนึงไงเราก็เลยทำอย่างเนี้ยมีคำถามนะ ทำหน้าอกมาทำไมทั้งๆที่ใส่ชุดนี้ ก็ไม่ได้ใส่ชุดนี้ทั้งคืนป่ะกลางคืนฉันก็ไปเที่ยวไงอันนี้เรื่องจริงนะแบบทำมาทำไมทำมาก็ใส่ชุดเนี้ย เอาแล้วฉันใส่แค่ตอนเช้าถึงเที่ยงป้ากลางคืนฉันก็ไปเจอจลัดได้ไงเพราะฉะนั้นฉันทำค่ะมันคือกำไรชีวิตของเราทำลงทำเล็บทาครีมอะไรอย่างเงี้ยมันเพื่อเพื่อตัวเราเองนะมันไม่ใช่เพื่อใคร เข้างานเขตแรกๆก็คือแบบอ้วนๆแบบตัวดำๆไม่ได้ดูแลตัวเองเลยครีมก็ไม่ทาพอเจอเพื่อนเก่าๆก็คือแบบ มึงกวาดถนนเหรอ แล้วก็คิดเออใช่แล้วไงมาทำงานของกูปะเงินเดือนเท่านี้เท่านี้เท่านี้แล้วคิดว่า เฮ้ยไม่ได้ มึงจะมามึงจะมาเหยียดงานแม่กูไม่ได้แบบโตมาเราโตมาคือด้วยอาชีพนี้เลยพ่อขับขับรถขยะแม่กวาดถนนเลยเราโตมาได้อย่างนี้เลยเราคือแบบไม่ได้ฉันต้องดูแลตัวเองฉันจะต้องทำให้ตัวเองดูดีไม่ว่าให้ไม่ไม่ไม่ให้ใครมาว่าอันนี้ได้งานนี้ได้ว่าแบบ เอาตรงๆบางคนมันมองว่ามันดูเป็นอาชีพที่แบบต่ำนะมันดูแบบขยะอยู่กับขยะอะไรอย่างเงี้ยกวาดถนนหรอ อะไรอย่างเงี้ยแบบเรียกแบบกวาดถนนหรอเก็บขยะหรออะไรอย่างเงี้ยแต่ถามว่าเวลาเจอคำพูดพวกนั้นอ่ะ ถ้าคนแบบคิดเยอะอ่ะมันจะดูแบบว่าเฮ้ยเราผิดหรอที่เรากวาดถนนแต่ฉันคิดไม่เยอะไงฉันคิดแค่ว่าฉันก็ทำให้มันออกมาดีแค่นั้นเอง ผู้หญิงมีความสามารถนะเอาจริงชะนีไทยมีความสามารถนะคะแต่แค่แบบว่าเขินอายอ่ะแบบ ไม่กล้าทำอย่างเป็นบางคนก่อสร้างอย่างเงี้ยเมื่อก่อนก็จะเป็น feel แบบผู้ชายทำใช่ปะแต่ทีเนี้ยคือแบบทำไปเหอะใครจะพูดอะไรก็คือแบบก็ช่างเขาถ้าเขาพูดแล้วเขาให้เงินเราเออเราค่อยแคร์คำพูดเขาแค่นั้นเอง